สวัสดีค่ะ พี่จี้จาก World Study Center นะคะ วันนี้เนี่ยพี่จี้จะมาแชร์ trick ของ GED Social Studies นะคะ ในคำถามที่มันเป็นเรื่อง Fact กับ Opinion รูปร่างหน้าตาของคำถามนะคะ จะหน้าตาประมาณนี้เนาะที่เป็น Fact and Opinion นะคะ อันนี้เราก็อ่านก่อนเลยว่ามันเป็น excerpt จากที่ไหนนะคะ ซึ่งเขาก็จะเขียนระบุไว้อย่างชัดเจนเลยว่าเนี่ยเป็น President Lyndon B. Johnson นะคะ แล้วก็ made at the signing of the Voting Rights Act of nineteen sixty-five นะคะ ก็ชัดเจนเลย แล้วเขาก็ตัดมาให้ มาให้ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมาอ่านคำถาม เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า which statement from this excerpt is a fact and not an opinion คือ choice ไหนที่มันเป็น fact หรือข้อเท็จจริงไม่ได้เป็น opinion นะคะ ทีนี้ขออนุญาตให้เทคนิคก่อนนะคะ know how ว่า fact คืออะไร opinion คืออะไร fact เนี่ยมันคือข้อเท็จจริงนะคะ และข้อเท็จจริงเนี่ยมันต้องเป็น objective objective คืออะไร คือมันต้องไม่ bias ไม่มีความอคติอย่างเงี้ยค่ะ คือ facts are verifiable objective information คือมันจะสามารถ prove ได้นั่นเองนะคะ และมันก็ต้องมี evidence หรือว่ามีหลักฐานเนาะ ก็คือต้องมีสถิติอย่างนี้ หรือว่ายึดตามพวก historical events ได้ว่าอ่ะโอเค เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในอดีตอย่างนี้นะคะ ทางกลับกันนะคะ ถ้าเป็น opinion opinion หรือว่าข้อเท็จจริงเนี่ย มันจะเป็น subjective language ก็คือมันจะเป็นภาษาที่มันมีความอคติ มีความ bias นั่นเองนะ แล้วบางทีเนี่ยอาจจะมีวลีเช่น I believe ฉันเชื่อว่า เพราะอะไร ฉันเชื่อคือความคิดของฉันใช่ปะฉันเชื่อคือความคิดของฉัน มันเป็นอะไรคะ มันเป็น personal feelings นั่นเอง หรือบางทีนะคะอาจจะมีการตีความเนาะเออ การตีความเนี่ยมันก็เป็นการตีความของเรา มันก็จะมีความ emotional อยู่ เออ มี emotional tone อยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มาอ่านกันคร่าวๆก่อนนะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า this act flows from a clear and simple wrong. Its only purpose is to right that wrong. Millions of Americans are denied the right to vote because of their color. This law will ensure them the right to vote. The wrong is one which no American in his heart can justify. The right is one which no American true to our principles can deny. แล้ว choices เนี่ยเขาก็ตัดประโยคนะคะอ่ะทีนี้เรารู้แล้วไง เพราะว่าปูไว้ให้แล้วว่า fact คืออะไร opinion คืออะไร ถูกไหม เราก็แค่หาว่าอะไรเป็น fact หรือข้อเท็จจริงนะคะอ่ะ ลองตอบดูข้อไหน จะเป็นข้อนี้ B boy อ่ะ Millions of Americans are denied the right to vote because of their color เพราะมันคือการพูดที่ไม่มีความอคติเลย ไม่มีความอคติเลยนะ คนอเมริกันนับล้านคนนะ ไม่สามารถที่จะเลือกตั้งได้ เพราะสีผิวของเขาอ่าเพราะสีผิวของเขา เราสามารถ prove ได้ไหม prove ได้นะคะ prove ทางไหนบ้าง prove ทาง historical events ได้นะคะ ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า นั่นเอง และมันก็ไม่ได้มีคำประเภทแบบ I believe หรือ emotional tone แล้วเพื่อนที่มันไม่ถูกต้องล่ะ A C กับ D ล่ะ คือมันจะมีคำพวกนี้ไง เราลองดูสิ มีอะไรบ้าง มันมี the clear and simple wrong อ่า the wrong the right การที่เราไปตัดสินว่าสิ่งนี้ถูก สิ่งนี้ผิดอ่ะ มันก็คือ bias หรืออาจจะเป็น opinion ความคิดเห็นส่วนตัวของเรา เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น fact ไม่ได้นั่นเองนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่เราสามารถนำไปใช้ได้นะคะ เวลาที่เราทำข้อสอบ GED Social Studies ที่เป็น Facts and Opinions นั่นเองนะคะ และสำหรับใครนะคะ น้องๆ คนไหนที่สนใจจบม หก ใน สอง เดือนนะคะ เข้าได้ทุกมหาวิทยาลัยในไทยเลยนะคะ วิชาละหมื่นสี่นะหมื่นสี่เนาะแต่ถ้าสมัคร สี่ วิชานะคะ ทางสถาบัน WSC เนี่ย World Study Center จะลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง ห้าหมื่นสี่ร้อย บาทนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถแคปหน้าจอนี้นะคะ แล้วก็แอดไลน์ทักไลน์ไปที่ at wsctutor ได้เลยนะคะ ก็ไว้พบกับพี่จี้นะคะ หรือว่าจะเป็นอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะคะ ก็คืออาจารย์เยอะมากๆเลยที่มากความสามารถใน WSC นะคะ ก็ไว้เจอกันในคลาสค่ะ สวัสดีค่ะ